อันนี้คือซองที่ใช้หมดแล้วนะ นี่เลยชอบมากแล้วก็ไม่ทิ้งด้วยนะคะ จะเก็บไว้นะคะ เพราะว่ากลางคืนอาจจะมีขั้นตอนเยอะหน่อยนะเพราะลิรู้สึกว่าเราอยากจะให้เวลากับการดูแลผิวของเราอย่างเต็มที่นะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันในช่อง Licktga นะคะ วันนี้ก็มาทำคลิปอัปเดตสกินแคร์ที่ใช้ตอนกลางคืนในช่วงนี้กันบ้างนะ หลังจากที่ได้ทำคลิปอัปเดตสกินแคร์ที่ใช้ในช่วงเช้าไปนะคะ ก็มีเพื่อนหลายคนขอให้ทำคลิปนี้กันเยอะมากๆเลยนะคะ โดยปกติแล้วค่ะลิจะ review สกินแคร์ในช่องทาง Instagram แล้วก็ Facebook เป็นหลักเลยนะคะ ชื่อ Instagram ว่า Licktga เจ็ดสิบเก้า นะคะ หรือว่าจะ search เป็นแฮชแท็กนี้ก็ได้นะคะ ชื่อว่า Licktga Skin Story ก็ได้นะ เพราะว่าลิจะ review สกินแคร์ผ่านแฮชแท็กนี้ประจำเลยนะ แล้วก็สกินแคร์ที่ใช้เนี่ยลิก็จะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปตามสภาพผิวในช่วงนั้นๆด้วยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องเช็ดเครื่องสำอางออกก่อนนะคะ แล้วก็วันไหนที่ไม่ได้แต่งหน้านะคะ ทาแค่สกินแคร์แล้วก็กันแดดลิก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ใช้เช็ดเครื่องสำอางเหมือนกันนะคะ แล้วก็ค่อยตามด้วยโฟมล้างหน้าปกตินะลิจะเน้นในเรื่องของการทำความสะอาดผิวเป็นหลักเลย เพราะว่าถ้าผิวเราสะอาดแล้วอะค่ะ เวลาที่เราใช้สกินแคร์แบบบำรุงอะไรเข้าไปเนี่ย มันจะซึมเข้าสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้นนะ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้เช็ดเครื่องสำอางจะใช้บ่อยๆ ก็จะมีสี่อันนี้นะคะ หยิบใช้กันแล้วแต่ช่วงนะ แต่ถ้าเกิดว่าในช่วงนี้ค่ะ ช่วงเดือนกันยาเนี่ยจะชอบใช้ของ Corine de Farme กับของ JUV เนี่ยบ่อยที่สุดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนอ่ะ อันนี้คือดูจากปริมาณได้เลยว่าแบบชอบมากๆเลยนะ ใช้บ่อยนะคะ เป็นแบรนด์ออร์แกนิกทั้งคู่เลย เหมาะกับผิวแพ้ง่ายนะคะ ช่วงเป็นสิวก็ใช้ได้นะ ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองเพิ่มนะคะ เดี๋ยวนี้จะใช้เป็นของ JUV ให้ดูแล้วกันนะคะ อันนี้นะ เพราะว่านี้มันใช้เช็ดได้ทั้งบริเวณแบบรอบดวงตาก็ได้นะคะ แล้วก็ทั่วหน้าเลย อันนี้ก็จะชุบกับ สำลีแผ่นนี้ อันนี้เช็ดรอบดวงตาได้นะคะ ไม่แสบตา แล้วก็ สูตรนี้เป็นสูตรที่เหมาะกับคนเป็นสิวด้วยนะ ตามชื่อเลยค่ะ Anti Acne นะคะ เวลาที่ใช้สกินแคร์เนี่ย ถ้าใช้หมดแล้วค่ะ นี่ก็จะพักไปก่อน แล้วก็ไปลองอื่นก่อน แล้วก็ถ้าเราคิดถึงแล้วก็วนมาหาเขาใหม่แล้วเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ใช้ซ้ำบ่อยนะคะ หมดไปหลายขวดแล้วเหมือนกันนะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือเช็ดให้ดูทั่วหน้านะ จะเห็นนะคะว่ามันเช็ดเครื่องสำอางออกได้แบบ เกลี้ยงเลยนะ แผ่นเดียวแต่ว่าสองด้านนะ เดี๋ยวนี้จะใช้อีกแผ่นหนึ่ง เพราะรู้สึกว่าเราต้องย้ำอีกรอบนะคะ เช็ดไปประมาณสองแผ่นนะคะ ประมาณนี้ ผิวหลังจากที่เช็ดเครื่องสำอางแล้วนะคะ จะเห็นนะว่าผิวไม่แห้งเลยนะคะ มีความชุ่มชื้นนะ เผื่อใครที่อยากจะซื้ออันนี้มาลองเนี่ยเป็นอีกสูตรหนึ่งที่ดิชอบ เพราะว่าได้เรื่องความชุ่มชื้นด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องของการลดการอุดตันในรูขุมขนได้ด้วยนะคะ ใครที่เป็นสิวอุดตันหรือว่ารักษาสิวอยู่ก็แนะนำนะคะ หลังจากเช็ดเครื่องสำอางแล้วนะคะ เราก็จะล้างหน้าต่อเลยนะคะ ที่ดิใช้บ่อยๆก็จะมีสองอันนี้นะตามที่บอกไปในคลิปสกินแคร์ตอนเช้าเลยนะคะ จะมีของแบรนด์ PROMiZZ นะคะ อันนี้จะเป็น cleansing ในรูปแบบเซรั่มนะคะ ก็จะอ่อนโยนกับผิวมากๆเลย ผิวหน้าไม่แห้งหลังล้างนะคะ แล้วก็นี้ของแบรนด์ Mad Hippie นะคะ อันนี้ก็ดีเพราะว่าเวลาที่ใช้แล้วรู้สึกว่าหน้ามีความนุ่มลื่นนะคะ แล้วก็ได้ความชุ่มชื้นด้วยนะ คลิปสกินแคร์ตอนเช้าที่ใช้ของ Mad Hippie ไปแล้วนะ เดี๋ยววันนี้ใช้เป็นของแบรนด์ PROMiZZ ละกันนะคะ อันนี้นะ มันจะเหมือนเซรั่มเลยทุกคนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวถูก่อน อันนี้โฟมเขาจะไม่เยอะมากนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้จะใช้เป็นเครื่อง Foreo แล้วกันนะ ใช้ประจำนะคะ เพราะว่ามันก็ช่วยให้แบบล้างหน้าได้สะอาดนะ แต่บางทีถ้าเกิดว่าเรารู้สึกอยากจะแบบไวขึ้นหน่อยอะไรอย่างงี้นะลิก็จะใช้มือตัวเองนี่แหละค่ะ ล้างนะ แล้วแต่อารมณ์ตัวเองอะอืม อันนี้ก็ล้างหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ผิวหลังล้างจะเห็นเลยนะคะ ว่ามันจะมีความชุ่มชื้นของผิวนะ ผิวไม่แห้งนะคะ แล้วก็ล้างหน้าสะอาดหมดจดเลยคือจับผิวแล้วมันรู้สึกมีความแบบสดชื่นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเราล้างทุกอย่างออกไปแบบรู้สึกว่ามันเกลี้ยงดีนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะที่จะบำรุงผิวกายตอนที่ผิวหมาดๆนะคะ ก็ยังคงใช้อันเดิมอยู่นะคะ CeraVe โลชั่นนะ อันนี้หมดไปหลายอันแล้วนะคะ คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ควรมีติดบ้านนะคะ เอาไว้ใช้ในยามที่ผิวหน้าเราอาจจะแพ้หรือว่าระคายเคืองอะไรอย่างนี้ค่ะ หรือว่าผิวแห้งอะไรอย่างนี้ค่ะ อันนี้ก็ช่วยได้นะ นี่ก็ทาทั่วผิวอย่างนี้เลยค่ะ ก็ทาแขนให้ดูกัน แต่ว่าจริงๆทาทั้งตัวเลยนะคะ ถ้าผิวเราชุ่มชื้นเนี่ยปัญหาผิวต่างๆมันจะไม่ค่อยมีนะคะ แล้วก็จะมีอีกอันนึงที่ใช้ถ้าเกิดว่าถ้าหากว่าวันไหนรู้สึกว่าผิวเรามันอาจจะแห้งนะคะ อาจจะแบบไปตากแดดมาแล้วรู้สึกว่าผิวมันมีความแห้งเพิ่มขึ้นจากเดิมนะคะ จะใช้เป็นสูตรนี้นะ สูตรครีม แต่ให้ดูว่า ใช้จนแบบใกล้หมดแล้วนะคะ คือใช้จนแบบเหลือประมาณก้นกระปุกแล้วนะคะ ชอบมากๆเลยสำหรับแบรนด์นี้นะ พอเราทาโลชั่นไปแล้วจะเห็นนะคะ ว่าผิวมันจะดูมีความชุ่มชื้นขึ้นทันทีเลย นะ เนี่ยผิวไม่แห้งนะคะ อ่ะประมาณนี้นะคะ กลางคืนก็ใช้ประมาณนี้นะ แล้วแต่อารมณ์ตัวเองนะคะ บางทีก็ทาแค่นี้ค่ะ ไม่ได้ทาเยอะ หรือบางทีก็อาจจะมีเสริมโดยการใช้พวก oil อะไรเงี้ยค่ะ ทาผิวตอนอ่าหลังจากที่อาบน้ำแล้ว แล้วก็ค่อยตามด้วยโลชั่นเหมือนกัน แล้วแต่ช่วงนะ ตอนนี้ผิวหน้าของลิก็มีความหมาดๆอยู่นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้อาบน้ำอะไรมานะ ลิก็ใช้เป็นมาสก์อันนี้นะคะ ของแบรนด์ Evergreen ช่วงนี้ใช้ประจำเลยนะคะ ใช้ทุกคืนเลย ชอบมาก เพราะว่าเป็นแบรนด์ไทยที่สารสกัดดีมากๆเลยนะ มีทั้งใบบัวบก tea tree oil hyaluronic acid อะโลเวล่า ชาเขียว แล้วก็วิตามิน อี เนี่ย อยากให้ทุกคนไปลองนะ ใช้ดีจริงๆนะ เดี๋ยวให้ดูคือใช้แบบ ไปเกือบครึ่งกระปุกแล้วนะคะสำหรับมาสก์อันนี้ค่ะ มันจะมีส่วนช่วยเรื่องการกระตุ้นคอลลาเจนนะคะ แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระ เนื้อมาสก์เขามีความเข้มข้นนะ แต่ว่าเวลาทาแล้วคือ ไม่เหนียวไม่อะไรเลย แล้วกลิ่นหอมแบบสบายจมูกมากอันนี้ถ้าเกิดใครติดตามทาง ไอ จี Story จะเห็นว่าลีก็พูดถึงบ่อยมากเลยอะดีมากๆเลยอะแล้วก็คือราคาถือว่าเอื้อมถึงง่ายนะ รู้สึกว่าจะประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะคะ ปริมาณ สองร้อย กรัมนะคะ รู้สึกว่าลิเคยใช้ช่วงที่ลิกดสิวอะค่ะ แล้วมันจะมีความแดง เอาเนี้ยมาร์คทิ้งไว้อะค่ะ มันช่วยลดความแดงของผิวได้นะคะ แล้วก็หลังใช้อะน่าจะมีความนุ่มมากๆ แล้วก็มีความเรียบเนียน มีความชุ่มชื้นนะสำหรับมาร์คอันนี้นะคะ ให้พอกทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะลิก็จะพอกทิ้งไว้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวลองมาเจอกันอีกทีนึงหลังจากที่ครบ สามสิบ นาทีแล้วค่ะ ตอนนี้ลิก็มาร์คครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ มาร์คอันนี้ค่ะ เวลามาร์คแล้วเนี่ย มันจะไม่ทำให้ผิวหน้าของเรามันดูแห้งเลยนะคะ ตอนที่ล้างก็จะถูแบบนี้ก่อนนะคะเนี่ย นวดนวดก่อน หลังจากที่ล้างหน้าแล้วนะคะ ผิวจะมีความนุ่มแล้วก็มีความชุ่มชื้นขึ้นมากๆเลยนะ อันนี้เป็นมาสก์ที่ลิกชอบมากๆนะ ช่วยเรื่องกล่าวว่า repair ผิวได้ดีเลยค่ะ หน้าจะมีความแบบดูใสขึ้นมานิดนึงด้วยนะ แล้วก็ปลอบประโลมผิวได้ดีนะคะ ต่อมาลิก็ใช้เป็นชีสมานะคะ วันนี้ใช้เป็นของแบรนด์ Mediheal นะ Collection บี ที เอส นะคะ อันนี้คือซองที่ใช้หมดแล้วนะ นี่เลยชอบมากแล้วก็ไม่ทิ้งด้วยนะคะ จะเก็บไว้นะคะ เพราะว่าเป็นคอลเลคชันของหนุ่มๆ บี ที เอส นะคะ อันนี้เลยถ้าเกิดว่าใครที่เป็นแฟนคลับ บี ที เอส นะคะ ก็แนะนำว่าต้องมีสะสมไว้นะคะ แล้วก็ใช้ดีนะคอลเลคชันนี้นะคะ หลักๆของมาสก์อันนี้นะคะ จะช่วยเรื่องลดการเกิดสิวกระชับรูขุมขนนะคะ แล้วก็ลดความมันของผิวนะ แผ่นมาสก์เนี่ยชุ่มฉ่ำมากๆเลยนะคะ ไม่แห้งนะ กลางคืนอาจจะมีขั้นตอนเยอะหน่อยนะ เพราะลิรู้สึกว่าเราอยากจะให้เวลากับการดูแลผิวของเราอย่างเต็มที่นะ ในช่วงที่ เอ่อเรานอนอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็เลยจัดเต็มหน่อยนะตอนกลางคืน มาร์คทิ้งไว้ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกรอบนึงค่ะ ตอนนี้ก็ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ หลังจากที่มาร์คหน้าแล้วนะคะ ผิวหน้าก็จะมีความชุ่มชื้นนะ เวลาจับแล้วผิวหน้าจะมีความนุ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้เรื่องของความละเอียดของผิวด้วยนะคะ ต่อมานี้ก็ใช้เป็น Cica Skin นะคะ ของแบรนด์ วี ที Cosmetic นะ ของแบรนด์นี้ใช้ดีหลายอย่างเลยนะที่ใช้ของเขาแบบว่าหลายอย่างมากๆเลยนะคะ นี่ก็จะใช้แบบว่าลงประมาณนี้นะคะ นี่ก็ใช้กับเครื่องอันนี้นะคะ ใช้แผ่นอันนี้ค่ะวางไว้บนนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องที่ช่วยแบบว่าผลักพวกครีมอะค่ะ เข้าสู่ผิวให้ดียิ่งขึ้นนะคะ เป็นของ Panasonic นะ อ่ะ นี่ก็จะเคลียร์ผิวนะคะ ก็จะมีหลายโหมดเลย นี่นี่ก็จะทาบนผิวนี้เลย มันจะมีความอุ่นๆนะ เพราะรู้สึกว่าความอุ่นมันก็จะช่วยเรื่องการว่าเปิดรูขุมขนของเราค่ะ ทำให้เราลงสกินแคร์อะไรเข้าไปเนี่ย มันก็จะซึมเข้าสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เวลาใช้แล้วจะเห็นเลยนะว่าหน้าจะมีความฉ่ำมีความชุ่มชื้นขึ้นเลย ถ้าเกิดใครอยากให้ลิกทำ review เครื่องนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้ แต่ว่าลิกขอใช้ไปสักพักนึงก่อนนะ เสร็จไปแล้วนะคะ โหมดหนึ่งนะ จะเห็นเลยนะว่าผิวตอนนี้ฉ่ำเงามากๆเลยนะคะต่อมานี้ก็ใช้ฝั่งนี้นะคะ นี้ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้เปิดผิวเรานะคะ เวลาที่เราลงสกินแคร์อะไรไป มันก็จะแบบซึมเข้าสู่ผิวได้ดีนะ เมื่อกี้โหมดแรกที่ใช้ไปจะเป็นการเคลียร์ผิวนะคะ ก็เลยใช้กับผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบนี้ค่ะ จะใช้กับโทนเนอร์ก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบ essence เนื้อน้ำอะไรก็ได้นะคะ มันก็จะเป็นการเตรียมผิวในลำดับแรกนะ ต่อมาลิก็ใช้เป็นเจลแต้มสิวของ Baby Bright นะคะ อย่างที่บอกกันว่าตอนนี้ทดลองใช้อยู่นะ อันนี้ก็เริ่มใช้ซองที่สามแล้วนะคะ ตอนนี้สิวไม่มีแล้วนะคะ แต่ว่าลิก็ทาย้ำไปก่อนนะ เพราะว่าผิวหน้าลิเนี่ยบางทีเราแต่งหน้าประจำอะค่ะ มันก็จะเกิดการอุดตันได้ง่ายเหมือนกันนะ ก็ทาไว้ก่อนนะคะ จะได้ไม่ต้องเกิดสิวอุดตันง่ายนะคะลิก็ทาย้ำในจุดที่เป็นสิวเดิมๆเลยนะคะ ปกติลิก็ชอบแบบมีสิวขึ้นส่วนเนี้ย ส่วนตรงเนี้ยข้างแก้มตรงเนี้ยค่ะ ที่ขึ้นนะหน้าผากไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวมี review เต็มๆอีกทีนึงแบบภาพนะคะ ก็รอติดตามกันทาง Instagram ได้เลยนะ นี่ก็ใช้แล้วก็เก็บผล review อยู่เรื่อยๆนะคะ เท่าที่สังเกตเลยคือสิวหายแล้วนะคะ ตอนนี้ ใช้ฝั่งนี้ต่อนะคะ ลดรอย แต้มในจุดที่มีรอยนะคะ อันนี้จะมีรอยดำส่วนข้างแก้มซะส่วนใหญ่เลย อันนี้จะเป็นเจลที่มีสารสกัดจากต้นเลือดมังกรด้วยนะคะ Dragon Blood ก็คือต้นนี้ค่ะมันจะมีส่วนช่วยเรื่องเอ่อลดรอยได้ดีเลยนะคะ สมานผิวของเราอะค่ะ ให้พวกแบบแผลเป็นต่างๆ หรือแบบรอยที่เกิดจากสิวอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะสมานตัวไวขึ้นนะ ต่อมานี่ก็ใช้เป็น Clarins Double Serum นะคะ ประมาณสองปั๊มนะ วันนี้มันก็จะช่วยเรื่อง เอ่อให้ผิวอ่อนเยาว์นะคะ ลดเลือนริ้วรอยอะไรเงี้ยค่ะ ลิกชอบที่ว่าใช้แล้วหน้าดูไม่โทรมไปกว่าเดิมนะคะ แม้ว่าเราจะนอนดึกนะ คือเราอายุเลขสามแล้วรู้สึกว่าควรจะมีไว้หน่อยจะได้ช่วยแบบว่าประคองผิวหน้าให้ของเราเนี่ยให้มันยังดูอ่อนเยาว์นะคะ ดูไม่โทรมลงไปกว่าเดิมนะ ต่อมาก็ใช้เป็นเซรั่มของ L'Oreal รุ่นนี้นะคะ อันนี้เคยทำ review ไว้แล้วนะ เป็นเซรั่มอีกอันหนึ่งที่เห็นผลดีมากๆเลย ใช้แล้วหน้าชุ่มชื้นมากๆนะคะ แล้วก็ได้เรื่องความกระชับของผิวด้วย คือเพื่อนๆไม่ต้องใช้ตามลิกขนาดนี้นะ เพราะว่าแต่ละคนอะสภาพผิวไม่เหมือนกันนะคะ สำหรับคืนนี้ที่ใช้เป็นของ L'Oreal นะคะ แต่ว่าบางคืนลิกก็ใช้เป็น Collagen Serum อันนี้นะ อันนี้เคยพูดถึงไปในคลิปสกินแคร์ที่ใช้ช่วงเช้าแล้วนะคะ ต่อมาก็จะเป็น eye cream นะคะของ Olay นะคะ อันนี้ชอบมากเลยนี่ อันนี้ใช้จนจะหมดแล้วนะ ชอบมากๆ อันนี้ที่เคยทำ review ไว้แล้วทุกคน เป็นอีกอันนึงเลยที่ถ้าใครอยากให้ใต้ตาตัวเองดูไม่โทรมไปกว่าเดิมนะคะ แนะนำหรือใครที่นอนน้อยอะไรอย่างงี้นะ สำหรับ Olay เนี้ยค่ะ ทาเฉพาะกลางคืนนะ ตื่นมาน่าจะดูไม่โทรมนะคะ คือแม้ว่าเราจะนอนดึกอะไรเงี้ยมัน แล้วก็ปิดท้ายด้วย CeraVe พี เอ็ม Lotion นะคะ อันเดิมเลย ใช้จนแบนแล้วนะคะ คือลิกใช้จนไม่นับหลอดแล้วอะหมดแล้วก็ต้องซื้อซ้ำนะคะ คือเป็นโลชั่นที่ต้องมีติดบ้านนะทุกคน เพราะว่ามันดีมากๆเลย ใช้ช่วงเป็นสิวได้นะ ผิวหน้าอ่อนแอแบบไม่รู้ว่าแพ้อะไรมาเงี้ย ก็ทาเนี้ยก็รู้สึกว่ามันช่วยผิวเราอะค่ะ มันฟื้นฟูจากผิวที่แพ้ได้นะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวดีมากๆเลยนะ ก็หลังจากที่เราลงสกินแคร์ทุกอย่างหมดแล้วนะคะ ลิกก็จะปิดท้ายด้วยใช้เครื่องอันนี้นะคะ เป็นการผลักสกินแคร์ให้เราทาไปอะค่ะ ให้ซึมเข้าผิวได้ดียิ่งขึ้นนะ เราก็จะใช้เป็นโหมดเย็นนะ นี่ เป็นโหมดที่ไว้ปิดรูขุมขนนะคะ อันนี้ก็จะมีความเย็นบนผิวนะ รู้สึกว่าเครื่องนี้ซื้อมาเราคุ้มค่าดีนะ ใช้ได้หลากหลายดี แล้วก็มันทำให้สกินแคร์ให้เราทาไปอะค่ะ ซึมเข้าผิวได้ดีจริงๆ คือมันรู้สึกต่างจากการที่เราใช้มือลงเหมือนกันนะ แต่ว่าเครื่องนี้ใช้ประมาณสองวันก็ต้องชาร์จแล้วนะคะ แบตหมดเร็ว เนี่ยค่ะ พอหลังจากใช้เครื่องแล้วนะคะ เพื่อนๆจะเห็นเลยนะว่าผิวหน้าของลิกเนี่ยมันดูมีความใสขึ้นนะ เพราะว่าตัวเครื่องมันก็ช่วยเรื่องการกระตุ้นผิวด้วยนะคะ แล้วก็ผลักตัวเซรั่มหรือว่าสกินแคร์เราใช้ไปอะค่ะ ให้ซึมเข้าสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้นนะ แล้วก็หน้าตอนนี้คือจะเห็นเลยว่ามันดูอิ่มน้ำนะครับ ผิวมันเด้งๆชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะลิกชอบผิวตัวเองช่วงนี้มากๆนะ รู้สึกว่า การบำรุงของเราในช่วงนี้ค่ะมันได้ผลลัพธ์ที่ออกมาดีเลยนะคะแต่ว่าสกินแคร์ที่ใช้เนี่ยในแต่ละช่วงมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวณตอนนั้นนะคือถ้าหากว่าในช่วงไหนที่รู้สึกว่าเป็นสิวหนักๆนะคะคือรู้สึกว่าผิวระคายเคืองอะไรเงี้ยค่ะลิก็จะไม่ได้ใช้อะไรหลาย step นะจะเน้นเรื่องการเติมความชุ่มชื้นเป็นหลักเลยนะคะแต่ว่าในช่วงนี้ค่ะรู้สึกว่าผิวตัวเองเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วนะคะก็เลยเริ่มที่จะแบบว่ามีการเพิ่ม step อะไรเข้ามาหลายอย่างเหมือนกันปิดท้ายด้วยสเปรย์กุหลาบนะของแบรนด์ Corine de Farme นะอันนี้ชอบมากๆเลยใช้ตลอดนะคะ ฉีดให้ทั่วเลยนะคะลิกชอบกลิ่นนะคือกลิ่นเขาได้เรื่องการแบบผ่อนคลายด้วยค่ะมันจะเป็นกลิ่นกุหลาบแบบหอมๆละมุนละมุนนะคะแล้วก็อันเนี้ยช่วยเรื่องให้ความชุ่มชื้นด้วยแล้วก็ช่วยลดการระคายเคืองผิวนะคะปลอบประโลมผิวได้เหมือนกันนะแล้วปิดท้ายด้วยการทาลิปบำรุงนะคะลิกใช้ของไอรานะอันนี้จะเป็นกลิ่นพีชนะคะเคยทำ review ไว้แล้วเหมือนกันนะคะแล้วก็หมดไปหลายแท่งนะทุกคนชอบมากๆเพราะว่าอันเนี้ยช่วยลดความคล้ำของสีปากได้นะทำให้ปากของเราเนี่ยดูคล้ำน้อยลงนะแต่ว่าต้องใช้ต่อเนื่องนะคะแล้วก็ลิชอบแพ็กเกจของเขาเพราะว่าเป็นแพ็กเกจกระดาษนะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็ทำมาเพื่อคนที่แบบแพ้ง่ายด้วยเหมือนกันนะสำหรับแบรนด์นี้นะคะจะมีกลิ่นหอมของพีชด้วยนะคะทาแล้วก็คือปากจะนุ่มชุ่มชื้นเลยนะอันนี้คือเวลาใช้แล้วตื่นมาเนี่ยปากเราจะมีความนุ่มนะคะแล้วก็ไม่แห้งแตกนะแล้วก็ปิดท้ายด้วย Honey Lip นะของแบรนด์ Country and Stream นะอันนี้ใช้จนจะหมดแล้วเหมือนกันใช้แล้วมันช่วยเติมเต็มร่องปากนะคะทำให้ปากเรามันดูฟูขึ้นนะคะแล้วก็ได้เรื่องความชุ่มชื้นด้วยนะคะทาให้แบบปากดูฉ่ำๆไปเลยนะเพราะว่าตื่นมาเนี่ยปากเราจะดูสุขภาพดีดูอิ่มฟูไม่มีความแห้งหลายคนถามกันว่าทำไมปากลิกดูคล้ำน้อยลงคือลิกถ้าใช้อย่างเงี้ยทุกคนทั้งสองแบรนด์นะคะใช้คู่กันนะถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้เรื่องความชุ่มชื้นนะคะหลังจากที่บำรุงสกินแคร์ไปหลายอย่างเมื่อกี้นะคะผิวที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะจะเห็นว่าหน้ามันดูแบบ มันดูเงาเงามากๆเลยแต่ว่ากลางคืนคือบางทีเนี่ยลิกก็เปิดแอร์นะคะพอตื่นมาหน้ามันก็จะแบบพอดีเลยค่ะหน้าไม่แห้งเพื่อนๆไม่ต้องใช้ตามลิกทั้งหมดนะเพราะว่าแต่ละคนสภาพผิวอะไม่เหมือนกันนะคะมีความต้องการที่แตกต่างออกไปก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะรู้ว่าช่วงไหนลิกใช้สกินแคร์อะไรบ้างนะคะแนะนำว่าให้ติดตามกันทาง Instagram นะคะชื่อ Instagram ว่า Licktga เจ็ดสิบเก้านะคะแล้วก็ search hashtag ว่า Licktga Skin Story ได้เลยนะคะลิกจะมีอัปเดตสกินแคร์ที่ใช้ด้วยนะคะว่าใช้อะไรบ้างนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์สอบถามกันได้เลยใต้คลิปนี้นะคะแล้วก็สามารถติดตามลิกได้เพิ่มเติมทาง Facebook แล้วก็ Instagram ชื่อว่า Licktga นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามกันทาง YouTube นะคะถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าชื่นชอบช่องนี้นะคะก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะคะตรงปุ่มแดงๆด้านล่างนี้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะเวลาที่มีการอัปเดตคลิปจะได้มีการแจ้งเตือนไปนะวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่มาดูคลิปนี้กันแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ